เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พลเอกประวิตรมอบสุภรณ์ชี้แจงผลการประชุมขปส.ปัดตอบกรณีคนเสื้อเหลืองล้อมรถธนาธรค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือขปส.หรือ พี มูฟ ว่าเรื่องดังกล่าวทางนายสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะชี้แจงผลการประชุมต่อไปทั้งนี้กรณีที่มีกลุ่มคนเสื้อเหลืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าล้อมรถที่คิดว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอยู่ภายในรถระหว่างลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.โดยพลเอกประวิตรปฏิเสธตอบคำถามพร้อมขึ้นรถเดินทางกลับทันทีค่ะ ด้านร้อยเอกธรรมนัสนะคะหลบสื่อที่รอสัมภาษณ์สองประเด็นร้อนหลังประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมเสร็จค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลบสื่อออกประตูด้านหลังของตึกสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.ภายหลังประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้รถยนต์ส่วนตัววนไปรับทางด้านหลังขณะที่สื่อมวลชนปักหลักรอเพื่อสัมภาษณ์สองประเด็นร้อนคือการแต่งตั้งนางสาวธนพรศรีวิราชหรือจุ๊บจิ๊บภรรยาเป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวมถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีลงนามแก้ไขการใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.เช่นการตั้งโรงงานน้ำตาลโรงงานผลไม้กระป๋องโรงงานน้ำมันพืชรวมถึงการสร้างหอพักได้ด้วยค่ะ ล้อมรถธนาธรเป็นเหตุรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งคุมเข้มทั่วประเทศป้องกันเหตุรุนแรงช่วงเลือกตั้งนายกอบจ.ค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณีเกิดเหตุการณ์มวลชนสวมเสื้อเหลืองถือธงชาติล้อมรถคันหนึ่งที่กำลังออกจากโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชหลังจากคาดกันว่าเป็นรถของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าที่ได้เดินทางมาประชุมหัวคะแนนและผู้เกี่ยวข้องในการรณรงค์หาเสียงให้นายอิสระหัสดินผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานว่าเข้าข่ายคุกคามหรือกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ขณะนี้ยังไม่สามารถตอบรายละเอียดได้ค่ะขอให้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนซึ่งตนจะมีแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายหรือไม่ ส่วนขณะนี้ที่อยู่ในบรรยากาศของการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศนั้นได้มีการกำชับแนวทางการปฏิบัติไปยังทุกพื้นที่ให้วางมาตรการในการป้องกันโดยตำรวจจะพยายามรักษากฎหมายไม่ให้เกิดเหตุความรุนแรงเหมือนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยจะใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแนวทางการศึกษาและป้องกันให้เกิดความสงบเรียบร้อยค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.